สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนวันนี้มาพอกับผมนิกรในสองน้องนะจ๊ะคือเก่านะครับเนาะ วันนี้พาพี่พาน้องมากินข้าวแลงครับไก่หนึ่งเกลือครับไก่หนึ่งเกลือ มากินกันเลยครับ สีกินเลยมื้อนี้ใส่มือสีกินเลยมันถึงสิแซ่บ สีเป็นขาขาเลย นี่ นี่ สีกินเป็นขาขาสีเลยถึงสิแซ่บนี่ อืม ใส่มือกินเลยเนาะ อืมแซ่บขนาด ตัดขาวเกลือ
กระดาษเช็ดมือ ใช่
มาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินด้วยกัน
ใช้มือไม่เก่งก็อย่าไปใช้เลย
อืม ไก่มัน เป็นมันเนาะ ใส่มือก็ต้องเป็นมันหน่อยธรรมดา
หมายถึงกินข้าวอะพี่
อืม
<laughs> มาเด้อกินไก่ต้มต้มถ้าซื้อเลยค่ะ
ไก่หนึ่งเกลือ
จ้ะไก่หนึ่งบ่ได้ต้มไก่หนึ่งเกลือจ้ะเนาะ
มากินน้ำกันครับพ่อแม่พี่น้อง
มากินกันนี่ก่อนจ้ะ
อืมจับ
ที่จริงกะ ไก่ตัวหนึ่งเขาซื้อมาตัวเจ็ดสิบบาทตลาดก็คุ้มเลยเนาะ
จับขนาด
ตัวใหญ่กินกะอิ่มพอมาไปซื้อเขาก็ประมาณร้อยห้าสิบเลยเนาะหันเขาเฮ็ดสุกแล้ว ร้อยห้าสิบ ขึ้นอยู่นะ ครับคิดอยากกินกันเนาะจากอาหารค่ำเนาะอาหารอ่า แลงเขานี่ล่ะบ้านน้องก็สิกินกับข้าวบ่หลากหลายเด้ออย่างเดียวก็อย่างเดียวเนาะ อยู่แบบพอเพียงนะจ๊ะเนาะอย่าว่ากันเด้อ บางเทื่อก็ เฮาง่ายๆน่ะเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็แล้วคาบข้าวเราไปเนาะ เหมือนเหมือนเหมือนเพิ่นว่าอยู่แบบพอเพียงน่ะผักก็หลังบ้านเรานี่ล่ะ มากินกันนี่ก่อนเด้อจ้ะเด้อ น้องก็พุ่นล่ะก็สิกินทีหลังนิกรเพิ่นพุ่นล่ะจ้ะ ช่วงนี้ก็อากาศเย็นแล้วเนาะโควิดก็ มีใหม่ๆเพิ่มมาเรื่อยก็ให้ดูแลเจ้าของด้วยจ้ะเด้อพากันดูแลครอบครัวเนาะ เพื่อนๆ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เนาะจ้ะก็ฮักทุกบ้านเนาะจ้ะเนาะดูแลสุขภาพกันเด้ออากาศเปลี่ยนแปลง โควิดก็จักอีหยังได้ยินแต่ว่าตัวใหม่ก็มาอีกแล้วเชื้อใหม่นะก็ กาดจะตกจะไปไสมาไสก็เนาะ แมสเจลแอลกอฮอล์ก็อย่าลืมจะพกคือเก่าจ้ะดูแลเจ้าของคือเก่าเนาะจ้ะเนาะ
มาเลยครับพี่น้องมากินน้ำกันแซ่บขนาด
คนเฮาต้องออกไปหันไปนี่เนาะถึงสิมีโรค โควิดมันก็ต้องไปเนาะ คนเฮาต้องทำมาหากินกันแต่ละครอบครัวเนาะจ้ะเนาะก็ดูแลเจ้าของจ้ะอากาศก็หนาวก็เย็นลมก็แห้งบาด
อืม น้ำจิ้มสามรสนะครับเด้อเนี่ยเผ็ดจุดจดจัดจ้านเลย ไก่นึ่งเกลือนี่ พอดีพอดีรสชาติ บ่ต้องไปใส่ ซอสใส่หยังจังซี่ น้ำปลาบ่ต้องใส่
ใส่เกลือมันนัวน่ะจ้ะ คันน้องเฮ็ดกับข้าวสิบ่ค่อยใส่น้ำปลาจ้ะส่วนใหญ่สิใส่เกลือจ้ะ ใส่ก็ใส่น้อยน้ำปลาน่ะจ้ะ
อืมมะเขือหลังบ้าน
แซ่บบ่นิกร
ต้มไปเปื่อยๆแซ่บ
มันสิว่าได้ยินแต่เสียงน้องคือบอกมานั่งกินนำบ่ถนัดเข้าเฟรมเด้อจ้ะเด้อ <laughs> เลยให้พ่อบ้านเพิ่นนั่งเป็นนายแบบให้เจ้าของก็เป็นตากล้อง <laughs>
อันนี้ไก่พันไข่นะครับไก่พันไข่เนี่ย กินแล้วแซ่บแน่นแน่นกว่าไก่พันเนื้อเด้อไก่พันเนื้อสีขาวอันนี้ไก่พันไข่ออกเหลืองๆ อืมเนื้อหน้าอกแน่นแน่น อืมแน่นขนาดเลย โอ้ย เอาน้ำจิ้มได้หลาย อืม เอามาเด้อครับพ่อแม่พี่น้องมากินน้ำกัน อืม
บ้านน้องก็อยู่กันสามคนเลยจ้ะพ่อใหญ่แม่ใหญ่กับหลานผู้หนึ่ง <laughs> ก็นี่แหละกับข้าวแลง ก็แล้วกับข้าวเนาะกินสามคนพ่อใหญ่แม่ใหญ่หลานนี่ล่ะจ้ะ
เอา ขอกินน้ำน้อยก่อน
ข้าวหมดจาน
คลิปนี้ผมก็ขอจบไปแค่นี้นะครับเด้อถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องน้องนะจ๊ะเนี่ยด้วยครับเด้อสวัสดีครับ
ไปข้าวหมดจานเลยเนาะนิกร
โอ้ยข้าวหมดจานพอดีนี่ไก่
พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะบ้านน้องนะจ๊ะค่ะขอบคุณหลายๆเด้อจ้า
แซ่บ แซ่บขนาด
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องเนี่ยเด้อจ้าเด้อ